วันนี้เราก็พาเกษตรกร มาขุดมาคุยมาดูหน่อข่า นะที่ตะพานหินว่าปลูกไปแล้วสี่เดือน เตรียมที่จะลงตลาดนะเตรียมที่จะส่งได้ข่าวว่า ข่าแปลงนี้ส่งออกถึงประเทศจีน
โอ้โห
นะโอ้โหนี่กระจอบจะหักเลยนะพี่น้องนะ กระจอบจะหักเพราะว่าหน่อมัน มันเยอะมันใหญ่โอ้สุดท้ายกระจอบหักครับพี่น้อง นะก็หน่อ ดูหน่อกัน
ดูโชว์หน่อก็ได้มั้ง
นะวันนี้มาดูหน่อข่า ขุดกันให้ดูนี่หน่อต้องแดง
นี่ต้องแดงอย่างนี้
หน่อต้องอวบต้องอ้วนนะ
นี่ คือตรงนี้ต้องอ้วน
นี่
ต้นเล็กแต่ตรงนี้เขาใหญ่
ครับที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหน่อข่าละ
นอขาละ
นะผลผลจากหน่อข่า
ผลจากที่เราใช้
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้มันจะเล็ก
อ๋อ
และจะไม่แดง
อ๋อ
จะไม่สวย
คือเดี๋ยวเราช่วยอุดหนุนเลยให้ลุงให้ลุงสน เอามาให้นะโมสักสัก
ได้
สักต่อสักสัก
เนี่ยช่วงเนี้ย
เออสักกั้มหนึ่งเขาเรียกอะไรเนี่ยสักเหาะหน่อหนึ่งแง่งหนึ่งเออยกมาให้นะโม
แง่งแง่ง ต้องเขาจอบ
ชมสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอุดหนุนเดี๋ยวช่วยอุดหนุนนะเดี๋ยวอุดหนุนไปแกง
จอบ
อ่าข่าไก่วันนี้เลยนะข่าไก่ <laughs> เออมันขุดค่อนข้างยากนะนี่สี่เดือนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นนิดนึง ครับ มันไม่ยากแล้วเนี่ยจอบแล้วมันหัก
เออ เหมือนปลูกง่ายมากเลยปลูกลอยๆไว้กับพื้นดินนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้จมดินไม่ได้จมดินไปมากมายนะครับ
มันก็คงเนี่ย จอบมันหักไปแล้ว
นี
นี่
่
นี่เอาแค่นี้ เอาที่มัน นี่ นี่ นี่โชว์เห็น
นี่ครับ อันนี้ปลูกข่าที่เราพิสูจน์ จากการที่ขอเกษตรกรได้ลองขุดให้เราชม ขุดให้เราดูเดี๋ยววันนี้จะเอาไปแกงไก่
นี่โชว์หัวโชว์ ต้มไก่
ต้มไก่ต้มข่าไก่ ก็เป็นหน่อที่น่ากิน อวบและหน่อก็ต้องแดงแบบนี้นะหัวแดงแบบนี้แล้วหัวขาวหัวสวยหัวใหญ่อวบและอ้วนแล้วก็อย่างที่เกษตรกรบอกว่ามันน่ากิน
ใช่ ครับ
เกษตรกรลุงสวนบอกว่า ข่าของลุงสวนเนี่ยส่งออก ส่งไปที่ไหนฮะ
ที่จีนครับ
ส่งไปที่จีนแล้วพ่อค้าคนกลาง
คนกลาง
ต้องต้องเอ่อมารับเองถึงที่
มารับเองถึงที่เลย
แล้วเขาให้ราคาเรายังไงฮะ
ตอนนี้โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาท
ครับต่อหนึ่งโล
ก็ ต่อหนึ่งโลนะอันนี้ขายส่งจากจากต้นทางแล้วนะ
ครับ ต้นทางเนี่ยที่เราขุดไปเนี่ย
โอ้โหเกษตรกรที่ รับชมรับฟังรับดูอยู่ทางบ้านใครที่อยากจะปลูกข่าฟังทางนี้หนึ่งวิธีใช้สองวิธีปลูกสามวิธีดูแลสี่วิธีการขาย
ครับ
การตลาดไม่ใช่ปลูกแล้วไม่มีตลาดรองรับก็เหนื่อยใช่ไหมฮะ
เหนื่อย
ที่นี่มีตลาดรองรับโดยเฉพาะพ่อค้าคนกลางนำส่งออกจีน
รองรับเลย ครับ ตอนนี้ส่งเขาไม่ทันเนี่ย
ส่งไม่ทัน <laughs>
เพราะว่าเราหยุดงานธุระนิดนึงเขาบอกว่าโหเมื่อไหร่จะขุดแล้วขาไม่มีส่งเลย
ครับ
<laughs> พอขุดปุ๊บเขาจะมีโควต้าไปส่งประเทศจีนเลยเนี่ย
โอ
เนี่ย
้
เขาจะสั่งทันที
ได้ตังค์ทันทีขุดปุ๊บได้ตังค์ทันทีนี่ตังค์รออยู่แล้วนะเนี่ย
ทันที รอแล้วเนี่ย ตอนนี้รอแล้วสวนนี่รอแล้ว
ส่วนนี้ ส่วนนี้รอ
<laughs> หลายบาทอยู่
หลายบาทอยู่นะตังค์ส่วนนี้
<laughs> อ่ะ
ล็อกหนึ่งก็สามหมื่นที่ลุงบอกกันนะฮะแล้วทั้งหมดมีกี่ล็อกเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ โอ้สิบล็อก
สิบล็อกพี่น้องเอาอย่างนี้คูณกันเล่นๆนะล็อกละสามหมื่นมีอยู่ประมาณสิบล็อกคูณไปครับหนึ่งแสนเนาะ
สิบกว่าล็อก มันก็หลักหลักแสนนะ
หลักแสนนะฮะเอาวันนี้หายเหนื่อยไหมถามลุงสนเลย
อย่างเงี้ยหายเหนื่อยเลยคือมีกำไรกำลังใจขุดอย่างเงี้ย
อย่างนี้หาย
คือฉีดไปแล้วมันได้ผลไง
ครับ
แล้วมันจะสวยแบบดีเลย ถ้าไม่ฉีด
อืม
ตอนนั้นไม่ได้ฉีดยังไม่ได้มาฉีด หัวมันจะไม่สวย
อ่าหัวมันจะไม่สวย
แม่ค้าจะไม่ชอบ
พอค้าไม่ชอบราคาก็ตกลง
ครับ ค้าตก
ราคาก็ไม่ได้ห้าสิบบาทอย่างนี้
ครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนะ ถ้าล้างมันจะขาวหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
ขาวเป็นตำลีเลย
แล้วเรา
แล้วหนอนนี่จะแดง
เราต้องมาตัดเงี้ยงไอ้รากมันออก
ไอ้นี่นี่เอาออกคือให้เอี่ยมให้เหลือแต่ครับ
ตัดรากออกให้เอี่ยม ตัดตัดให้เขา
ครับ ตัดให้เขาแต่งให้สวยใส่ถุง
อืม ครับ
ถุงละห้าโล
นะ